เสียงปรบมือให้น้องจันเจ้าหนึ่งทีนะครับ
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้ากะหลงมัวเมาหำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องยานทั้งเจ้าสิเปิดนาย เจ้าผู้แก้มไปลาย ใจแพ้พังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อนไหลใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าวจำบ่พอเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอน้ำในจากวางซอยชอบใจที่แพ้พังลาพนังคนไข้สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ให้เจ้าแลแน่เด้อคำยามหนาวไอ้กะสิกอดยามฮ้อนไอ้กะสิหอม พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้ากะหลงมัวเมาหำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องยานทั้งเจ้าสิเปิดนาย เจ้าผู้แก้มไปลา เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มโอ้ยขอน้ำในจักวางซอยชอบใจที่เพพังลาพนังคนไทยสิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่รอรับใจเอาไว้แน่สิดูแลบ่ลาไหลอายสิคอยถนอมสองเจ้าจนมือตายนั่นคือดินกบไว้ทางใจก็ยังบ่เศร้า ขอบคุณค่ะ รับฟังเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะคะ ตั้งใจเมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อเวียงเชียงใหม่เดินหน้าเดินเนอหัวใจมันเป็นจะใดเป็นแห้งแต่ น้องก้อยมองแลพอแลและมองไอไปกันใหญ่ก็เปิ้นแอบพักบ่าได้ตัวกิจจะได้บ่ฮู้ละเนอก็อยากให้ลองเศร้าเหนือดูสักกำ จะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังคำคนอื่นว่าจะอันจะอีถ้าอยากคือดีตัวไอ้นี้ต้องลองดู บอกว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่างกลางเวียงพิงก็ว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไปให้เธอลืมแสงไฟจากเมืองศิวิไลคืออายปิ๊กไปลองคิดทบทวนดู น้องเป็นสาวเหนือบัดตุงเพื่อเชื่อว่าฮักอายจริงถ้าอยากคือมาแอบอิงให้แม่เราหมิ่นนี้เป็นพยานจะว่าคิดรู้จะว่าขี้โวบ่ว่ากันขอคืออายเปิดใจมาเปิดมั่นใจดูสักที ฝนคำบนดอยมันน้องใจน้อยถ้าตัวมีภัยกับแม่นละเนาะเกิดตายแค่คืนบ่ได้ละลายไปแล้วฝนตกจางๆอยากหูอีนางเอาบางของก่อถ้าอายอยู่รอก็จะรอชาวโอละนอคิดถึงจังเลยบ่ว่าจะเป็น สักกำ จะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังคำคนอื่นว่าจะอันจะอีถ้าอยากคือดีตัวไอ้นี้ต้องลองดู บอกว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่างกลางเวียงพิงบอกว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไปให้เธอลืมแสงไฟจากเมืองชีวิตไลคือไอายปิ๊กไปลองคิดทบทวนดู ถ้าท่านใดชื่นชอบนะคะ สามารถร่วมสนับสนุนพวกเราวงบาร์ดี้โปงลางได้ทางกล่องด้านนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ยินเสียงแคนอาย คืนเดือนหงายคิดฮอ ดพี่ เสียงลมพัดวีวี พัดแห้งขึ้นหอดอาย โอ้ยหลายมือแต่คิดน้ำ จากแม่นกำยังน้อ จังเอาใจ ได้ให้จอง พี่เอ๋ยพี่ บ่สมความมาดแมน แรงเศร้าได้กล่าวได้ สาวไกล มาบ้าน ให้น้องครานได้เลี้ยวพอ มา ให้ใจน้อง ได้มองอาย แรงซื่นใจ เดละนอ โอ้ยนาโอ้ยนอนั่นละนาย เสียงเทียนดัง ตะแลแตรตะแลแตร มาบักตะแลแตรไอ้นอ เสียงดังเรียกสาวตามมาบังใจ น้องได้ฟังเสียงแคนดังหัวใจ เสียงแคนดังหัวใจเหมือนอายเคยเป่า เหมือนอายเคยเป่าให้ ฟัง โอ้ ฮักเอ้ยก่อนไอ้เคยว่าสั่งฮักไอ้บ่จืดบ่จางมันแค้นไอ้ แลแล มันแค้นไอ้ แลแล บ่ลืมเลือนยามมาเดินสองลาสองเขานั้นเคยเว้าว่าบ่ลืมสัญญาหักใจลง ยามน้องจากมาใจยังห่วงอายเสียงแคนคราใดยังคิดทอดอายอยู่ทุกเวลายังคิดทอดอายอยู่ทุกเวลา น้องเป็นสาวคนแก่นยังบ่ แฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องน้อง หากจะดำก็ดำแต่ เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันนานคอยอยากปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยคนอายที่แกล้งแดงนาอายบ่อยากมาแล สำหรับใครที่จะบริจาคให้วงเบอร์ดี้โปงลางแล้วก็ สภากาชาดไทยนะคะ ก็สามารถบริจาคได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีพี่ๆทั้งสองคนสุดสวยก็กำลังเดินรับบริจาคอยู่นะคะ ใครร้องได้สามารถช่วยกันร้องได้เลยนะคะ ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้าย หรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวังตั้งต่อ ไม่หรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ซ้ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลา ไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคุมมัวโบ กำลังว่ากลัวอีหยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์และชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้า ไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ ยื้อเอาไว้ซ้ำใดบ่อาจหยุดเข็ม ของนาฬิกา มองสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังเสียลาไกล ใจสิขาด ความเยือกเย็นใจคนมัวเมากำลังหวาดกลัวอีหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังคืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ และชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ ความเยือกเย็นใจคนมัวเมากำลังหวาดกลัวอีหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังคืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ และชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ ขอบคุณค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะโอ้โห